กราบสบายดีพี่น้องกราบสบายดีแล้วก็สวัสดี เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคน พอกันนี่แหละพี่น้องกับบ่าวต่ายบรรยากาศยามเช้าๆตอนนี้ก็ มาหาอยู่หากินกับหลานชายพี่น้องมื้อนี้ น้องโน
สวัสดีปะลุง
มื้อนี้เฮาสิมาเอาหยังน้องโน
เอามาเอาเผ
มาเอาหางผึกพี่น้อง
เป็นโกนปะลุง
นี่ บรรยากาศ ทุ่งไร่ทุ่งนาเลยพี่น้อง มื้อนี้เฮาก็สิมาเอาผึ้งโกนเนาะ แต่ตอนนี้เฮาก็เจาะหางมันแล้วเรียบร้อยแล้ว นี่เดี๋ยวสิเอาให้เบิ่งหางมันพี่น้อง นี่ ให้เบิ่งหางมันใกล้ๆอือหือ หางสวยๆเลยพี่น้อง โอ้โหแม่มัน มีหาง มีหางหนู โอ้ เฮาสิเอาก่อน อันนี้คือจะเป็นหัวน้ำ นี่
สบายดีปะลุง
ลุงลิงก็มา
หาก็มาแต่หดพักปะลุงเลย
มา มา
อืมบัดนี้กำลังเอาปะลุงเลย
เอาก่อนพี่น้องเอ้ย สบายดีพี่น้องสบายดีสวัสดี เอฟ ซี เบิร์ดสุภูสุคนเนาะ อัน
อืมมาเบิ่งนำกันเลยปะลุงเลยอืม
เบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ย โอ้โหทางนี่คือว่ายืดยาวขนาดเลยเอาก่อน อืม
อืมกำลังเอาเลยเนาะ
โอ้โห
อืมนะ ออกมาแล้ว
นี่
อืม โอ้สุดยอดเลยเนาะ อืม
ลูกอ่อนมันกำลังอ่อนๆงามเลยพี่น้อง
แม่นแหละอืม
ตัวอ่อนมันเนาะ
แม่น
สวยๆเลย
ออกมาแล้วเนาะ ยังอีกอยู่บ่บ่าวต่ายนี่
ยัง
จีบมาอีก อืมจีบออกมาแล้ว โอ้โห นะ
อือหือ
จีบอีกยังอีกจะขาดนี่
ยังอีกสองถาด
อีกสองขาดเนาะ ออกมาอีกแล้วหนึ่งถาดยังอีกถาดหนึ่งบาทนี้ อืม เมื่อแม่นบ่บ่าวต่าย
แม่นแหละเมื่อไรพี่น้อง
อืมถาดน้อยเนาะอันนี้ อืม
ลูกมันสวยๆเลยไป
โอ้เอาแล้วเรียบร้อยเนาะบาทนี้
นี่พี่น้อง
อืมมาเบิ่งนำกันเลย
นี่น้องโน่น
อืม อันนี้คือลูกมันเนาะ
แม่
อืม
น้ำมันก็มีพี่น้อง น้ำมัน
นะ
โอ้โห
สุดยอดเลยเนาะ
แจ๋วแจ๋วเลยพี่น้อง
บักใหญ่
เยี่ยม เดี๋ยวพอได้อยู่ได้กินอยู่พี่น้องโอ้โหน้ำหวานมันแตกเลย
แม่น
หัวน้ำเป่งๆเลยตัวนี้ เดี๋ยวหัวน้ำสุดๆเลยเด้พี่น้อง นี่เบิ่งใกล้ๆเด้ นี่ น้ำมันไหลอยู่
อืมอันนี้คือน้ำมันเนาะ
โอ้โหนี่ย่อยปลับๆอยู่
อืม
แจ๋ว ดูสิ
มีแนวหวานอีกแล้วปลุงเลย
หวานปากอีกแล้วมือนี่สุดยอดสุดยอด ไป
อืม
นี่พี่น้องโอ้โห สามลังสี่ลัง หลายถาดเติบพี่น้องประมาณสี่ห้าถาดเนาะ
แม่น
ว่าแจ๋วแจ๋วอยู่
หวานคักเนาะ
อันนี้เราก็สิกลับบ้านกับเพื่อนก่อนพี่น้อง นะพี่น้อง หลังจากเขาเอาแล้วเขาก็อัดไว้คืน อัดไว้คืนมันเห็ดทางต่ออีก โอ้โต แม่มันก็ยังบินพื้นพันพื้นพันอยู่
บ้านนี้ก็มาหอเทือนเลยเนาะ
นี่พี่น้องเอาหางมันออกก่อน เอ๊บ โอ้โห ขอขี้ออกก่อนมันมีขี้อ่ะพี่น้อง
แม่น
อืม ลังช่วยๆเลยเลยพี่น้อง
อืม
เอ้ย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  อือหือหน้ามันเยี่ยมๆเลย
อืม
ผึ่งอันนี้มันบ่ค่อยน้ำบ่ค่อยลาดปานใดหรอกพี่น้อง
แม่น โอ้ร้านน้อยก็มาอีก
อันนี้ผึ่งโกนเนาะ
แม่น
โอ้ยสุดหน้าก็เห็นแต่มือสุดมาสุดงานดีๆไหมลูก
นี่
สบายดีป่ะลุงแล้ว
อืม โอ้ มันจะหางงามๆเลยเนาะป้าตาย
แม่น
อืม สุดยอดเลย
ลังงามๆเลย เดี๋ยวสิปาดเอาน้ำมันออกมันมีน้ำ นี่อันนี้คือหัวน้ำมันพี่น้อง
อืม
เบิ่งคักๆ มันสิมีน้ำมันเป็นตาเป็นตาทางในเนาะ
แม่นแหละ
ใน
อืม
โอ้ น้ำหวานมันตัวนี้ นี่ อื้อหือเนาะพี่น้องเลย สุดยอดสุดยอด เอาสิปาดเอาตัวน้ำหวานมันนี่ออก เอาหางมันไป
อืม กำลังปาดเนาะ
เอ้ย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 โอ้โห น้ำมันย่อยสุดเลยพี่น้อง อืม ชิมดูพี่น้อง ว้าว อือหืออื้อหืออื้อหือ
หวานปะลุงเลย ยำยอดจากสีเลย
เอาบ่น้องแพรชิมบ่ นี่นี่นี่ นี่เดียวนี่ อันนี้นึง อ๋อ โอ้จะกินมาได้เลยลูก
สบายดีปะลุง
นี่นี่ เอาเนี่ยเอานี่
ไป ยังค่ะ
อันนี้อันนี้ อืม แซ่บคักแซ่บคักพี่น้อง
หวานๆเลยปะลุงเลย ไป
กินบ่
กินเลย
โอ้สบายดีป่ะลุงแล้ว
สวัสดีปะลุง
เอา ชิมมึง
ไหนหวานบ่
เฮ้ยน้ำย่อย เห็นย่อยสิค่อยเด้ อืม นี่
เป็นไร
เอาไหม จับ สุดยอดสุดยอดเป็นได้ไหน นี่นี่ นี่เป็นลังมันเนาะ ก็ได้หลายหางเติบ
เอาไผ่แบบลูก
อืม
อืม
ตัวนี้มันสิติดกันอยู่แบบนี้
แม่น
เอาไปจะได้ดู เอา
มันติดกันอยู่แบบนี้เลยเลย ทางใหญ่
อืม แต่ว่าอันพาไปถึกเนาะ
บ่เฮาบีออกมาเด้ อยู่ในโกน
แม่น โอ้หลานน้อยก็มาอีก
อืม ตัวนี้มันหักก็เริ่มก่อ
บ่มีน้ำเลยปะลุงเลย
มีลูกอ่อนอยู่น้อยหนึ่ง
แย่เพิ่งจะบ่ตายนะ
อืม
นี่ ผลงานก็ถือว่าได้หลายเติบเราเบิ่งนำกัน
เบิ่งกันเลย อืม
นี่
โอ้อันนี้คือหัวน้ำเนาะ
หางใหญ่
อันนี้คือรางมัน อืม อืม เห็นกันน้ำลายไหลเลยปะลุงเอ้ย
ๆน้ำผึ้งน้ำมันน้ำหวานมันนี่
เอ้ย อยากแต่ตัวเดียว
อืม
นี่
อืม อื อืม
อืมน้องบิวเอาบ่
อาหารเต็มเลยนี่
เอาปะลุง สบายดีปะลุง
น้องแพรเอา
อืม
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 กินจนแสบคอเลยปะลุงเลย
กิน
อืม
น้ำย้อยสดๆปะลุงเลยหู
หวานสุด
อืม เลียแต่นิ้วโป้ฮอดนิ้วก้อยปะลุงเอ้ย
อืม
อืม
ๆอืม
หวาน เด็กสิเลยปะลุง
หวานคักปะลุง
หวานหอม
อืม
เอาหน่อยสติ แซ่บสุดๆเลย
อืมปะลุงเอ้ย
เอ็ด
อือหือ ทำไมน้ำมันย้อยอย่างนี้
ทีมงานหลุดจกได้พี่น้องเลย <laughs> ทีมงานหลุดจก เอาเผิงโกน
ขาดทีมปะลุงเลย
อืม
ขาดทีมคือแม่นกแพ้แหละ ไปบ่ได้
<laughs> แม่น้องแพ้บ่ไหวเพิ่นว่ะ
แม่กับโบไปลูกกับโบไปมันนี่
อืม
น้ำย้อยสดๆเลยปะลุงเลย
หวานแห้งสุดๆ
กินกับข้าวคือสิแซ่บเนาะบ่ตาย
บัดนี้เราจะต้มลูกมันก่อน เนาะ
อืมบาดนี้ก็ดังไฟต้มเนาะ
ข้างหม้อพดบุกเลยพี่น้องนี่ เอาไปทำกัน
อืม
ข้างหม้อพดๆเดือดๆแบบนี้ เราก็สิเอานี่ลง ปึ๊บ
ปึ๊บ อืม
นี่ เอาลงไปเลยปึ๊บ นี่ รังมันเอาลงไปเลยปึ๊บ ต้มแล้วมันก็เปื่อยออกพี่น้อง
แม่น
นี่ ปึ๊บ มาเบิ่งน้ำกันน้องชาติ นี่ นี่
อืม
หลังจากเขาต้มแล้วมันก็สิเปื่อยแบบนี้แหละพี่น้อง เปื่อยรังมันสิเปื่อยออกเลยสิเป็นลูกเนาะ
แม่น
อ้าวมาเลย
บาดนี้มันก็เปื่อยออกแล้วเนาะ
นี่พี่น้อง
อืม
เปื่อยออกมันก็จะเป็นตัวแบบนี้
อืม
นี่
อืม
ผึ่งมันก็จะอยู่แบบนี้พี่น้องนี่อันนี้คือที่เป็นเหลืองๆนี่คือผึ่งมันเนาะมันเปื่อย
แม่น
นี่ลูกมันก็จะเปื่อยออกแบบนี้ วิธีกินรังผึ้งแบบ ขนาดพี่น้อง
อืม
นี่
อืม
นี่ลูกกะ กำลังสวยๆอ้าว
โอ้บาดนี้ก็ต้มสุกเรียบร้อยเนาะ
นี่
อืม
ต้มสุกแล้วเราก็ตองเอา โอ้โห ไข่มันบ่อยากออกเบิดพี่น้องเอ้ย ผึ่งมันบ่อยากออกเบิด
แม่น
นี่
อืมมาเบิ่งนำกันปะลุงเอ้ย
อืม
อืม ไข่
ลูกมันก็สิสวยๆนี่
อย่าคือไข่มดแดงเลยเนาะ อืม
สวยๆแบบนี้เลยได้พี่น้อง นี่พี่น้อง อันนี้คือผึ่งมันนี่ผึ่งมันติดแบบนี้เลย
แม่น
นี่ตัวนี้เป็นน้ำน้ำผึ่งมัน
อืมอันนี้คือผึ้งมันเนาะ
แม่นบัดนี้มันก็เย็นมันเย็นแล้วมันก็สิกล้ามพี่น้อง
อืม
กล้ามแล้วก็สิเป็นผึ่งเป็นแผ่นเนาะแล้วเราก็สิเอาสามารถว่าแกะเอามาแล้วก็ไปต้มเฮ็ดเทียนเฮ็ดหยังก็ได้
แม่น
นี่พี่น้อง อันนี้คือตัวอ่อนมันเนาะ โอ้ถ้าไผมักหวานก็ใส่น้ำหวานมันเนาะ ถ้าว่าไผมักแบบว่า นัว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 เค็มๆก็ใส่เกลือ ใส่เกลือใส่ผงนัวนำก็แซ่บกัน มามาพี่น้องมา ได้อาหารของแซ่บแหละพี่น้องเอ้ยแต่ผึ้งน้อยนี่มันสิบ่แซ่บเท่าผึ้งใหญ่เนาะ
แม่น
ถ้าผึ้งใหญ่ผึ้งหลวงนี่มันสิแซ่บกว่านี้พี่น้อง อันนี้คือผึ้งน้อย เบิ่งจัดก่อน อาก็มีป่นปลานำพี่น้อง ข้าวเช้าอาหารเช้า แมงแพ้มาเด้อ อืม ลูก ตัวอ่อน คุยคำใหญ่เลยพี่น้อง อืม
แซ่บพี่น้องเอ้ย
ถ้าไผหมักหวานเนาะเอาน้ำหวานมันใส่พี่น้อง
แม่น
แต่ถ้าหมักแบบ นัวๆเขาก็ใส่เกลือนิดหนึ่ง อืม สุดยอด
เพิ่งอ่อนพี่น้องเอ้ย มันเลยแซ่บ
ลวกผักอีก
สบายดีพี่น้อง
มามาพี่น้องมา อืม
เออ
ไข่คือไข่มดแดงมาทำไม
แมน
แต่ไม่จะมีรสชาติกว่าไข่มดแดง
มันสีแซ่บกว่าไข่มดแดงพี่น้องเอ้ย
อาหารชั้นดีของหากินยากนะพี่น้อง อืม คุยคำใหญ่เนาะพี่น้อง มันเลยเบ้อ อืม แซ่บแฮง สุดยอดเลยสิเลย เอาละสำหรับคลิปนี้เฮาสิได้ ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องไว้เพียงส่ำนี้เนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวต่ายเด้อพี่น้องเด้อ ผู้พ้อกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนพี่น้องบายด
สบายดีพี่น้อง
สีบายดีปะลุง